สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ทงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา
ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ ศูนย์ แปด หก สาม แปด หนึ่ง สอง หก ศูนย์ หนึ่ง ครูจ๋า ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า
GS แบตเตอรี่ จัดกิจกรรมงานสัปดาห์ความปลอดภัย SHE and Energy Week สองพันยี่สิบห้า ที่บริเวณโรงอาหาร บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ คุณชิเงโตะ ยูอาสะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด คุณเจษฎาเจียมพานทอง กรรมการผู้จัดการ บริษัทสยาม GS แบตเตอรี่ จำกัด คุณนิคมทับทิมธงชัย สวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จังหวัดสมุทรปราการ คุณอุมาพร ครองสกุลสุข ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต สิบ ร่วมเป็นประธานในพิธี ขึ้นกล่าวทัศนคติมุมมองด้านความปลอดภัย และกดปุ่มเปิดงานสัปดาห์ความปลอดภัย อาชีวนามัยสิ่งแวดล้อมและพลังงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคุณกัญญากร กุลวณีวรยา ผู้จัดการส่วนความปลอดภัย กล่าวรายงานความเป็นมาของการจัดกิจกรรม และสถานการณ์ภาพรวมด้านความปลอดภัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงาน คณะผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐภาคเอกชน ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติ และผอสเกียรติศักดิ์รักษาสัตว์ มาร่วมทอล์กโชว์ด้านความปลอดภัยในงานนี้ด้วย จากนั้นคุณชิงเงโตะยูอาสะมอบรางวัลกิจกรรมลดละเลิกบุหรี่และกิจกรรมลดสารตะกั่วในเลือดให้กับพนักงาน คุณเจษฎาเจียมพานทอง มอบทุนการศึกษาให้คณะครูและนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อให้พนักงานทุกท่านได้รับความรู้จากนิทรรศการงานสัปดาห์แห่งความปลอดภัย อาชีวนามัยสิ่งแวดล้อม และพลังงาน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน เพื่อให้เกิดจิตสำนึกด้านความปลอดภัย อาชีวนามัยสิ่งแวดล้อมและพลังงาน ตลอดจนตระหนักถึงอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำงานและการเดินทาง รวมถึงการใช้ชีวิตประจำวันโดยทั่วไป เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ การบาดเจ็บ การสูญเสียอวัยวะ การเสียชีวิต และความเสียหายต่อทรัพย์สินของทั้งตนเองและผู้อื่น เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ ลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ และลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ส่งผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยบรรยากาศภายในงานพบกับกิจกรรมการสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง plus และก๊าซเรือนกระจก ร่วมสนุกตอบคำถามผ่านบอร์ด ความรู้ด้านความปลอดภัยอาชีวนามัยสิ่งแวดล้อมและพลังงาน ร่วมสนุกกับบูธกิจกรรมจากบริษัทภายนอก รวม สิบเจ็ด บูธ อาทิเช่น สาม เอ็ม ประเทศไทย อีซูซุกรุงเทพเซล เจริญไทยมอเตอร์เซล ผลธัญญะอีสเทิร์นไทยคอนซัลติ้ง สถาบันราชประชาสมาสัย โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยทางถนน ตรวจเช็คสภาพรถจักรยานยนต์และเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกับบูธวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ
สวัสดีครับ ผมเจษฎาเจียมพนองกรรมการผู้จัดการสยาม GS แบตเตอรี่ นะครับ บริษัทของเราก็ได้มีการจัด กิจกรรมเดือนแห่งความปลอดภัย อาชีวอนามัยสิ่งแวดล้อมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้กับพนักงานของเราทุกคนนะครับ เพื่อให้ความรู้ของพนักงานของเรานะครับ ให้ มีจิตสำนึกในด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็ วันนี้เราก็มีอาจารย์นะครับจากม.สยาม นะครับมาให้ความรู้นะครับพนักงานของเราเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยนะครับ แล้วก็รวมถึงทั้งการประหยัดพลังงานนะครับ เพื่อชดช่วยลดโลกร้อนของเรานะครับ แล้วก็เราก็มี การ กิจกรรม ออกบูธต่างๆนะครับ เพื่อให้พนักงานของเราได้เล่นเกม นะครับ แล้วก็สอดแทรกความรู้เรื่องความปลอดภัยนะครับ ก็บริษัทเราจะจัดกิจกรรมนี้ทุกๆปีนะครับ ก็หวังว่ากิจกรรมนี้จะช่วย ให้พนักงานของเราได้มีความรู้นะครับ ความเข้าใจและมีจิตสำนึกในเรื่องความปลอดภัย เพื่อ การทำงานที่ปลอดภัย แล้วก็ เพื่อคน
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
Audio Jungle.